ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> พอดีมื้อนี้ลงมาหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ลงมาเบิ่งน้ำเบิ่งในเบิ่งน้ำเบิ่งทาแล้วก็มีแนวฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบอกเรื่องความฝันของแอดให้พี่น้องฟัง แต่ว่าสิไปฟังความฝันนั่นฝันแนวใดไปจังใดมาจังใดเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่พี่น้องฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชมบรรยากาศสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังก่อนจะไปชมคลิปมันขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แหล่ผ้ารวยน้ำเด้อพี่น้องเด้อพอดีบรรยากาศเอาบรรยากาศจังหน่อยพี่น้องพอดีต่างลงมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำน้ำ <coughs> แอดเทหน้าอยู่เด้อพี่น้องแอดเทหน้าอยู่พอดีลงมาเบิ่งน้ำเบิ่งทาหน้าให้หน้าแล้วก็เลยเอาความฝันจากของมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นำว่าความฝันสิเป็นจังใดอย่าลืมด้วยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แหล่ผ้ารวยน้ำเนี่ยครับเป็นกำลังใจให้น้ำเนี่ยพี่น้องเด้อก็เดี๋ยวแอดสิพาลงไปเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วก็สิเว้าความฝันไปนำครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปนำแหล่ผ้ารวยไปครับโอ้พี่น้องชมบรรยากาศกลางหาเข้าเจ้าอยู่ทางไกลหาเข้าอยู่เจ้าอยู่ในเมืองเข้าเจ้าอยากเห็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องทุ่งนาแอดเองลงมาหน้าครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำเบิ่งทาแล้วก็พอดีคือขอความฝัน อยากเว้าความฝันสู่พี่น้องฟังสันนิษฐานนี่ถ้าบ่เว้าก็คาใจละเงาะละงองอยู่นี่อยากเว้าสู่ฟังหาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาตัวเลขและแนวทางของงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถามว่าฝันแนวใดเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเด้อชมบรรยากาศไปสักก่อนนี่ครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาแล้วคนอยู่กรุงเทพกรุงไทยโอ้ยคือฮอดบ้านเด้ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแนวใดเนาะบ่ได้เห็นโดนแล้วว่าซั่นเขาหน้าตากะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกำลังเขียวครับพี่น้องกำลังเขียวหลังจากน้ำมาแนวมามาแนวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็ถามมานี่เป็นอาทิตย์แล้วถาน้ำมาจังน้อยพอดีหาลังไห้มันบ่มีน้ำนะแอดเองก็เลยลงมาเบิ่งน้ำเฉลี่ยให้น้ำมันไปพอไปหากันน้ำแนวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านความฝันเป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดจะเว้าสู่ฟังเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่แรงเอาง่ายๆว่ามือเลขออกไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นคืนของวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสิงวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คืองวดที่ผ่านมาหลังหวยออกไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดละฝันพี่น้องแอดละฝัน ฝันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดละฝันว่า มีพ่อใหญ่หนึ่งพี่น้อง ซุกเนื้อมาให้ เนื้อน่ะบ่แม่นเนื้อธรรมดาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเต็มรถสุกนี่ เต็มรถสุกเลยรถสุกสมัยตะกี้ไหมพี่น้องเฮาใส่สุกน้ำไหม เฮาใส่สุกน้ำสุกอัน ของเฮาหน่อยไหม ที่เป็นสองล้อไหมพี่น้อง ที่เป็นสองล้อนะ สุกมา เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สุกมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สุกมาแล้ว โอ้ยข่อยอยากจะได้หมู่เจ้าสองคนนี่เว้ยแล้วแบบผู้นี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี หนวดขาว แอดจะเห็นเราอยู่ประจำเลยพี่น้อง เรามาเทื่อแรกเนี่ยใส่สอยสังวานมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมา เรามางวดที่ผ่านมาแอดบอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้ซื้อห้าสี่สี่ห้า เพิ่นให้ว่าอัน แอดงวดที่ผ่านมาแอดให้ซื้อห้าสี่สี่ห้า งวดนี้ พี่น้องฟังคำฝันดีๆเด้อสุกเนื้อมาข่อยญาติแต่นำหมู่เจ้าสองคนนี่เว้ยเราว่าสินะพี่น้อง ข่อยญาติแต่นำหมู่เจ้าสองคนเอาง่ายๆว่า จมคักหลายคนว่าสินะ ผมก็เลยว่าเอาพ่อใหญ่มือตบใช่ว่าตบแขนจังซี่นะพ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่ ข่อยคือจังบ่ได้เว้า จมให้เจ้าก็เรียกว่าจังซี่นะคล้ายๆคนคุ้นเคยกันนะพี่น้อง คล้ายๆคนคุ้นเคยกัน บ่จมจังได๋เพิ่นให้สุกเนื้อมาให้นี่ว่าซั่น ให้ เอามาให้ เมียบักดำ เพิ่นบอกว่าเอาไปให้เมียบักดำ เลี้ยงงานวันเกิดเด้อ ในบัตรประชาชนน่ะเราว่าจังซี่นะ เลี้ยงงานวันเกิดในบัตรประชาชน แอดเองก็เลยงงว่าเรื่องในบัตรประชาชน มันสิมีตัวใดแน่ในบัตรประชาชนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เลี้ยงงานวันเกิดในบัตรประชาชน ก็ต้องแบบแสดงว่าบ่ต้องเป็นปีเกิดก็เป็นมื้อเกิด ของยายเอียงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ของเจ๊เอียงเพิ่น มาให้ ญาตินำเจ้าสองคนนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ สุกเนื้อมาเต็มรถสุกเลยเด้พี่น้องแต่ว่าให้เลี้ยงเบิดบ้านเด้ ให้เลี้ยงเบิดบ้าน ให้เลี้ยงเบิดบ้าน บ้านนี่กับบ้านหมู่สี่ หมู่สี่พี่น้อง บ้านเลขที่หมู่สี่แต่ว่าแอดบ่ได้ให้สามตัวหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดให้แค่สองตัวไปพิจารณาตัวเลขและแนวทางกันเอาแต่ว่าสิบอกได้ว่าจะเป็นหมู่สี่เท่านั้น เลี้ยงเบิดบ้านเด้เพิ่นว่าจังซี่นะเลี้ยงแล้วอย่าลืมเด้ อย่าลืมมันแก้วมังกรข่อยเด้อแล้วว่าสิญาติแต่นำหมู่เจ้าสองคนนี่แหละเนื่องจาก เว้าย้อนเหตุการณ์ขึ้นหลังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แอดเองจะเว้าเรื่องเหตุการณ์ขึ้นหลังให้ฟัง แอดเองเป็นคนปฏิบัติพี่น้อง เอฟ ซี แอดเองคำมากกับสวดมนต์ แล้วก็ปฏิบัติดี คิดว่าเจ้าของเฮ็ดดีแล้วล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเรา เรื่องอันไหนบ่กินบ่เคยนั่นกินนะเที่ย เรื่องเหล้าเรื่องอันนั้นเรื่องของมึนเมาแอดบ่กินจักบ่ยุ่งเลยนะเที่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ปฏิบัติอยู่ในศีลในข้องอยู่ ก็คิดว่าเจ้าของเฮ็ดดีที่สุดล่ะครับ วัดใดว่าใดที่มีบุญมีงานแอดก็ไปสร้างสมบุญอยู่ตลอดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เห็นว่าขี้หลายๆนั่นเด็กรู้จักทำบุญนี่ได้พี่น้อง <laughs> รู้จักทำบุญนี่ได้ครับบัดนี้ ก็เลยมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่นำพี่น้อง เอฟ ซี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิมาอยู่นำ มาเป็นจอมปลวกซะกันพี่น้องตอนแรกแอดเข้าใจว่าเป็นจอมปลวก แอดพยายามสิ พยายามสิเอาจอมปลวกนี่ออกจากบ้าน แต่ว่าเอาออกก็บ่ได้จักเทื่อเอา กระแทกลงยามใดพี่น้อง ปวดฮอดหลังพุ่น ปวดเนาะ พอพอยกสิสิทำลายเพิ่นเนี่ย ปวดฮอดหลังหมดเลยตั้งแต่หลังแอวขึ้นมาหาคอพุ่น แอดเองเลยหยุดหยุดการสิทำลายของเพิ่น ทำลายบ้านทำลายซ่องเพิ่นก็เลยให้เพิ่นอยู่นำ อยู่นำกับความฝันก็มีโชคมาอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เคยถือหลัก สองแสน สามแสนก็มี แต่ว่าบัดนี้ เนื่องจากเพิ่นเข้าพรรษา งวดสุดท้ายก่อนเพิ่นจะเข้าพรรษาเพิ่นมาบอกแอดว่า ปู่จะไปเข้าพรรษาประจำพรรษาแล้วเด้อแต่ว่าสิถิ่มมือขวาไว้ผู้หนึ่ง มือขวาก็เป็นผู้นี้แหละครับพี่น้องที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ประจำเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไอ้เวลาปู่เพิ่นให้มาหาเพิ่นนี่ก็จะมาจังซี่นะครับแล้วเวลาปู่จะให้โชคหรือว่าจะให้เป็นปัญหาเรื่องเหตุเพศภัยอันใดจะเกิดกับแอด ผู้นี้จะเป็นคนมาหาจังซี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เลย คล้ายๆคนคุ้นเคยกัน ในความฝันนั้น ซุกเนื้อมาให้ ซุกเนื้อมาให้ญาติจะนำสองคนเจ้านี่แหละจมคักจมแน่งวดที่แล้วเจ๊เอียงจมพี่น้อง เจ๊เอียงเพิ่นจม เพิ่นจมว่า เป็นหยังคือบ่ถือทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะพี่น้อง ให้เป็นหยังคือให้ต้องให้ปริศนาปู่เพิ่นมาเตือนแล้วพี่น้องปู่เพิ่นมาเตือนตั้งแต่ ตองวัดของวันที่ สิบหกคือกัน ปู่เพิ่นมาเตือนแล้วเพราะว่าตื่นเช้าของมันมันเป็นวันเช้าเช้าวันที่สิบเจ็ดปุ๊บ แอดเองบอกเจเอียงเลยว่าเจเอียง ปู่มาบอกว่าปลาตะเพียนสองตัวสิหลุดของเด้อ ผมว่าสินะพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือเอาง่ายๆเจเอียงกับพะวงในเรื่องตัวเลขสองสูตรสองสูตรสูตรบนและสูตรล่าง เอาง่ายๆว่า พะวงในเลขในสูตรที่จะปล่อยไป เพราะว่าปู่มาบอกแล้วนะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยเอาง่ายๆว่า ปกติเจ๊เจ๊เอียงเนี่ยเพิ่นจะบ่ถิ่มเก้าสี่ได้อพี่น้อง ไอ้เพิ่นสิบ่ถิ่มมันเก้าสี่ แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้วงจังซี่นะเขาอยู่พี่น้องทั้งเขาน่ะเขาแท้ล่ะของเจ๊เอียงอะเขาเขาทั้งเลขวิ่งแล้วก็เขาทั้งเก้าสี่ แต่ว่าเป็นหยังคือบ่วง นอกจากพะวงนำมันปลาตะเพียนสองตัวสิหลุดของ เพิ่นก็บ่มั่นใจเอาง่ายๆว่าคันสิบอกไปแล้ว ก็ย้าน เอฟ ซี เสียใจ จังซี่นะย้าน เอฟ ซี พะวงหน้าพะวงตัวเจ้าของเองก็พะวงไปแห้งแล้วจังซี่นะ ก็เลย ไปสูตรออกไป งวดนี้ปู่มาให้เนื้อเลยพี่น้อง ก็แอดจะมั่นใจในตัวเลขและแนวทางเลย มั่นใจตัวเลขและแนวทางที่เจ๊เอียงเพิ่นปล่อยไป เพราะว่าปู่เอาเนื้อมาให้ รถสุกนึงบ่ได้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้เนื้อน่ะเทออกมาเป็นขาพุ่นได้พี่น้องเป็นขางัวบัก อย่างใหญ่เลยขาใหญ่ๆเลือดย้อยสดๆพุ่นเด้แถมกระสอบมาพร้อม กระสอบมาหยังตีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกระสอบพอเทเนื้อออกแล้วปุ๊บ พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่หนวดขาวๆน่ะเพิ่นละทิ่มกระสอบมาให้แอดว่าเอานี่เอาไว้ถ้าใส่เงินเด้อ ปฏิโทเงินมันจะใส่กระดอใส่เด้อสิได้ใส่ฮอดกระสอบผมมาสินะ พากันจมหลายเพิ่นว่าสินะญาติจะนำหมู่เจ้าสองคนนี่ล่ะ เพิ่นให้ปู่ให้มาเลี้ยงงานวันเกิด งานวันเกิด อีนางหล่าเมียบักดำเพิ่นว่าสินะ อีนางหล่าเมียบักดำในวันเกิดของ เจ๊เอียงในบัตรประชาชนก็คือเกิดในวันที่สิบครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเกิดวันที่สิบพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็อายุห้าสิบปีพอดีครับพี่น้องแต่ว่าแอดลืมเขียนหาศูนย์ลงไป ใน อายุห้าสิบปี แต่ว่าตัวเลขและแนวทางที่แอดจะเอาให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศจังหน่อยพี่น้องชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนามื้อนี้พอดีแอด ลงมาทงทงไฮ่ทงนาก็เลยสิมาเว้า ความฝัน คันสิบ่บ่เว้าก็คะนิ่งนะพี่น้อง คือจังคะนิ่งอยู่ในใจเนี่ยแหละ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี หามีโชคนำกันแต่สิได้ บางเทื่อหาสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาปู่เพิ่นจังซี่นะพี่น้อง คันบ่เว้าบ่จาก็สิคะนิ่ง นี่เด้อพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางแอด บ่ได้เขียนหาศูนย์ลงไปเด้อพี่น้องแต่ว่าบัดนี้ ประเด็นมันอยู่หม้องนี้พี่น้อง ถ้ากินอิ่มแล้ว อย่าลืมแก้วมังกรข่อยเด้อเพิ่นว่าสินะพี่น้อง ถ้ากินอิ่มแล้วอย่าลืมแก้วมังกรข่อยเด้อ บัดสิไปข่อยสิเมื่อก่อนดอกมันสิแจ้งก่อนเพิ่นว่าสินะ ข่อยสิเมื่อก่อนดอกมันสิแจ้งก่อนแต่ว่าสิหันกลับมาสี่แอดเด้อพี่น้อง อย่าลืมแก้วมังกรข่อยเด้อเพิ่นว่าสินะพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้ยบ่ลืมดอกแต่ว่าตื่นเช้ามาแอดได้ พอดีเป็นวันพระ วันพระแอดเองก็เลยได้แต่งผลไม้รากไม้ขึ้นถึงสามจุดนั่นแหละครับพี่น้องภูมิในบ้านในเรือนแล้วก็ในห้องพระ ก็ให้เพิ่นสู่สู่สู่จุดนั่นแหละ แต่บัดนี้ <coughs> อย่าลืมแก้วมังกรข่อยเด้อว่าซั่นข่อยสิเมื่อก่อนเพิ่นว่า ตัวเลขและแนวทางสิออกมารูปแบบไหนพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งครับ เอาแบบลูกทุ่งจักหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวในเมื่อเฮาอยู่ทงทงหน้าแล้วเนาะ ตัวเลขและแนวทางออกมาลักษณะนี้ครับพี่น้องแอดมั่นใจว่ามันจะมาแบบนี้ <coughs> มีหนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่งห้านี่มันจะใส่แอดหนึ่งห้าก็คือปีพศเจเอียงเกิดครับ สามศูนย์นี่มันจะใส่แอดสามศูนย์ก็คือ วันนั้นเกิดของเพิ่นคือกันครับวันที่เกิดเราจะเกิดสองมือพี่น้องแต่ว่าสามศูนย์นี่คือกันไว้เลขของเราอีหลีจะมีหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ในวันในในในบัตรประชาชนก็คือเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห้าวันที่สิบ วันนี้ แอดบ่ลืมได้พี่น้องแอดบ่ลืมเลขแก้วมังกร ก็คือ เอฟ ซี หลายคนหลายคนคอมเมนต์มาเรื่องแก้วเอ็นแก้วมังกรแก้วมังกรกับศูนย์เจ็ด ตีเป็นศูนย์เจ็ด เลขเลขจะมีสี่ตัวเลขแอดงวดนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่บ่ได้ตัวเดียวโคโลครึ่งงวดเมื่อกี้เด้งวดเมื่อกี้มีหาสี่เสียดายเก่ามาขันพี่น้องข้าสั่นน่ะแม่นเต็มเต็ม งวดนี้ก็เลยฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์มี แล้วก็หนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อ ตัวเลขและแนวทางทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับอันนี้ก็เป็นความฝัน ของ แอดเองขั้นบ่เว้ากับแค่นิ่ง ขั้นบ่ว่ากับแค่นิ่ง คล้ายๆว่า ผมกระถามมันนี่หลายมือได้พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดอ่ะ แต่ฝันมันนี่ก็ครบอาทิตย์พอดีแล้ว ก็เลยบอกสู่พี่น้องฟังหาพี่น้อง มีเลขตรงใจ เลขตรงจิต เลขตรงความคิดของเจ้าของเลยสินะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหามันมาถือกับตัวเลขที่ แอดเฮ็ดให้ขึ้นมาสู่มือนี่เห็นอยู่นี่นะพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บุญกุศลใดที่แหล่พารวยได้สั่งสมบุญบ้า ขอบุญกุศลนั้นจงหนุนส่งให้ เอฟ ซี ของผู้ขาทุกคู่ทุกคนทุกรูปทุกนาม อย่าสู่ได้มีคำว่าลำบากอย่าสู่ได้มีคำว่าทุกข์ยากให้มีแต่ความ สุข แม่นเจ็บไข้ก็ให้หายป่วย แม่นสิเสี่ยงโชคก็ให้พบประสบแต่โชคดีนะพี่น้องเด้อสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมมื้อนี้ ตัวเลขและแนวทางก็โชคๆมันๆลำๆด้วยๆสุขุสุขคนครับพี่น้องตัวเลขของแหล่พารวยหนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับพี่น้องฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้สักวัน ขั้นเบาๆกับคันนิ่งขั้นเดียวเบาแล้วก็สั่งส่งสบายใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กับฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆฝากนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำเลยด้วยครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สิเดล่าลงไว้ซ้ำนี้สากลสบายใจแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวบอกสู่พี่น้องฟังแหละครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ